รอบนี้หนักแรงกว่าเดิมอีก ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กันยายนนี้ ฝนเกือบทั้งประเทศ ประกาศรายชื่อจังหวัด ฝนตกหนักถึงหนักมากคืนนี้ พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วริพรลุงพิลาชัยทาง Facebook และ TikTok ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กันยายนในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก จากอิทธิพลของร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณพื้นที่ประเทศไทย แนวโน้มฝนในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหน้า สิบ วันล่วงหน้า ฟ้าฝนเมืองไทยจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดู ปัจจัยที่ทำให้ในช่วงนี้ มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาเนื่องจากร่องมรสุมได้ถูกบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นแผ่วๆที่แผ่ผลักดันในด้านของร่องมรสุมลงมา จากการอ่อนกำลังลงของพายุโซนร้อนซูลิกนะครับ และกระจายกลุ่มฝนคืนฝนเข้าสู่ประเทศไทย และมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังค่อนข้างแรง พัดนำกลุ่มฝนเข้ามาบางส่วน เข้ามาประทะกัน ทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง และในบางพื้นที่ก็มีลมกระโชกแรงเข้ามานะครับ เห็นจากเมื่อคืนนี้นะครับ ในหลายพื้นที่เลย เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาตามที่คาดการเอาไว้นะครับ เนื่องจากโมเดลให้ค่าของฝนคืนมาแล้ว เพราะในด้านของการอ่อนกำลังลง และการนำความชื้นของพายุโซนร้อนมาสลายตัวบริเวณพื้นที่ประเทศไทย ก็ทำให้กลุ่มฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับ ดังนั้นในวันนี้ก็ต้องเฝ้าระวัง เนื่องจากในวันนี้และวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กันยายน ในด้านของร่องมรสุม พาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังค่อนข้างแรง ปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยตอนบน ดังนั้นจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก ปริมาณฝนสะสม โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้กับธารน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากที่จะเกิดขึ้น รวมถึงน้ำท่วมขังรอระบายในเมืองใหญ่ๆนะครับ โดยในวันนี้ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ยี่สิบสอง กันยายน บริเวณพื้นที่ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก บริเวณพื้นที่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ บริเวณพื้นที่ จังหวัดระนองและพังงา ส่วน ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเหนือ บริเวณพื้นที่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก ยี่สิบสาม กันยายน บริเวณพื้นที่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ บริเวณพื้นที่ จังหวัดระนอง และจะทำให้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรง ทะเลอันดามันและอ่าวไทยทางตอนบน คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน ส่วนเรือเล็กทะเลอันดามันและอ่าวไทยทางตอนบน ควรงดออกจากฝั่งต่อไปอีกหนึ่งวัน ต่อไปนะครับ แอดมินจะพาไปดูในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือน แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมาก บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม น่าน แพร่ ลำปาง ลำพูน อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร นครสวรรค์ อุทัยธานี และกาญจนบุรี ส่วนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักพื้นที่สีเหลือง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา พิษณุโลก พิจิตร ชัยนาท เพชรบูรณ์ ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง ราชบุรี ระนอง พังงา กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา เลย หนองบัวลำพู ขอนแก่น ชัยภูมิ กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศแอดสนันแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำปาง ลำพูน แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ชัยภูมิ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ แอดธนวัฒน์แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ชัยภูมิ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ซึ่งนะครับ ส่วนเปอร์เซ็นต์ของฝนในวันนี้ ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นในทุกภาค ทั้งภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑล และบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาร้อยละแปดสิบ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ชัยภูมิ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่ ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดระนองและพังงา ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ